ได้ยิน
ได้
เอาตะเกียบออกเลย
เนี่ย
ตะเกียบนะออก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง
อะไรฉันแอบถ่ายอยู่มาพูดทำไมเนี่ย ดูดิฉันแอบถ่ายมองเห็นเฉยเลย
ก็แกงไข่
แอบถ่ายไป
ก็กินไก่แล้วก็ไข่เจียว
แอบถ่ายเพื่อนๆที่ทำงาน
อร่อยมาก
ดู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 
เอาสกายชูตัวนี้ก็ได้
เอ้ยมันเนี่ยมันก้มพี่น้องก้ม
แต่ความมันเธอนะ
ดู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 เพื่อนๆกินข้าวกันอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเชื่อมาห่อนแบบ
ไปเบิ่งหนังเด้อ
แอบถ่ายเพื่อนๆทำงาน
อันนั้นมีแต่แนวเพชร
ซูมเข้ามา
ไข่
เนี่ย
ไปกี่โมงเนี่ยเขาใส่ที่
แอบ
เหลือเขาทำ
ป้าเติมข่าวบ่แม่
เขาก็ห่อไม่น้อยนะสามเถื่ออะไรด้วยค่ะ
เอ้ยแสบแหงนะกินกับหยังจ้า
คั่วกลิ้งค่ะ
ฮะ
คั่วกลิ้งแม่หลุยแต่แม่หลุยกับแม่เตี้ยค่ะ ร้านอาหารแม่หลุยแม่เตี้ยอร่อยมากเลย
คั่วกิ้งคั่วกิ้งไก่จ้ะ มันเป็นรสชาติยังไงก็ไม่รู้จะดำๆนะคะ
ที่นี่ตลก
แอบถ่ายเพื่อนๆจ้ะอาหารใต้วะ
กินเหรอ
ไม่ได้แอบถ่ายแล้วเพื่อนๆเห็นแล้ว
ก็ทำไมหอดเลย
เอาไปให้มันเย็นก็กลัวไม่ทันเฮาของมันแสบแห้งกลัวกลิ่นมาเข้าใจบ่
กินมันก้อน
กินมัน
เนี่ยก็เป็น
อาหารใต้บ่แม่
อาหารใต้แม่เตี้ยกับแม่
อาหารใต้ได้ไหม
อาหารใต้แต่ลาวทำนะคะ
เมื่อ ปลาแหลงเออ
สบายดีเพื่อนๆเด้อจ้า
แกงป่า
วันนี้มันมีคลิปมาลงให้เพื่อนๆเบิ่งก็แอบถ่ายเพื่อนๆมาเฮ็ดงานนะจ๊ะ
แล้วก็มีเครื่องกับแบบที่แรกเครื่อง
ในเวลากินข้าวของเพื่อนๆนะจ๊ะ
เครื่องแกงไตปลาเอาว่ะเนาะ เฮ็ดบ่เป็น
ช่วงนี้ขายไม่ดีนั่งกินได้นะคะถ้าขายดีนี้
ทานที่อยู่
วิ่งกินนะคะ ถ้าขายดีเนี่ยนั่งแบบนี้ไม่ได้เลยจ้ะ
ใส่เหลืองเนาะใส่เหลืองเนาะใส่เหลืองแบบนี้นะ
ถ้านั่งแบบนี้โดน
มะกัวมะเขือมะแข
อ๋อ
ถ้าขายดีก็
แล้วก็
ยืนกินใครกินมัน
หน่อไม้
ไตปลาไตปลาไม่มีถ้าไม่มีไตปลา
อันนี้ขายไม่ดี
แต่หน่อไม้ด้วยนะคะ
ไม่มีลูกค้าก็เลยพากันนั่งกินข้าวจ้ะ
ปลาแห้ง
แต่สิมีหลายอย่างต้มเส้นแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ
มีไข่เจียวนะ
ไข่เจียวน้ำบ่ แล้วก็ไก่ผัดอะไรของเขาเนี่ย
ปลาตรงนี้
ทำสองโต๊ะ
ส่วนมากเขาใส่ปลา
นั่งสองโต๊ะโดนปรับ
นี่ปลาจะทำแบบสมบูรณ์ค่ะ
ก็สบาย
น้ำพริกแม่พลา แม่พลานะคะแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บจังเลยแซ่บเป็นนัวมากันหลาย
ตอนนี้อยากจะเฮ้ยโคโลวิด
อันนี้อยู่ใต้กล้องนะคะ
ไม่เผ็ดนะหลุยอร่อยมาก
อันนี้อยู่ใต้กล้องเด้อจ้ะเราแก้เว้นในหมองนี้ จับโทรศัพท์ออกมาเลย
ไม่บอกเผ็ดนะแต่
อร่อยนะ
ไปนู่นเลยค่ะไปดูตรงนู้นค่ะ
แต่ที่มีเมนน้อยแล้วก็ชาวพอลล่าชาวลุยชาวนางชาวเตี้ยหลายคนจ้ะ
ก็ได้เอาไป
อิ่ม
กินให้สวยๆหน่อยนะคะอ้าปากกว้างๆค่ะเห็นซัดเลยค่ะกูซูมเข้าไปหมดเลยเนี่ย
อร่อยมาก
<laughs> อ้าปากมาลุย
จ้า กูอยากทราบว่ายูทูบมันเป็นของใคร
นางเอกช่องได้เฮ้ยโตนะ ลุยนางเอกช่องได้โตนะ
แต่อยากรู้ว่ายูทูบมันเป็นใครชาวลุยบอกจะลุยเลย
<laughs> ไม่เห็นหนาซ้ำหม่อมจักเถื่อ
พี่เตียน มาได้จ้ามากินขัวปิ้งไก่น้ำกันเด้อค่ะ
อาจารย์ไปดูตัวไหมเนาะ
รู้เรื่อง
แม่เสียมากินค่ะเพื่อน
เบิดสองจานแหละผู้ลังคนนะ
เอาแม่เพชร
เอาแล้วเอาแล้วเอาไป
ผู้ปิ้นล้างมาเนี่ยเบิดสองซามแล้วกินเขา
เอาเลย
สู้กับทองกันเลย
แซ่บแห้งบ่
ท้องก่อนมึง
สองคือกัน
สอง
ยีกับสอง
คือกินสารเสพติดตัวนี้เนี่ยมันติดลมขึ้น
กินเผื่อแน่เด้อ
ฮะ กินเลย
คือกินสารเสพติดมันกินเสียมันติดลม
แกเอาเฮ้ยพ่อนะเฮ้ยมันทันใจยากเฮ้ยเอาออก
อร่อยมาก น้องออเปิดคุณหมอ
เอาเฮ้ยสมุนไพรต้านโควิด
มันแอบดูนะ
บอกว่ามันแน่นคอแล้วเปรี้ยว
เอ้าไม่มีแต่สมุนไพร
ไอ้สุกมีป่ะเนี่ย
มีเขาแบ่งเอาแล้วเขาแบ่งเอาอยู่ เดี๋ยวขาเตาแล้วเนาะ ปลาหลังหัว
ไข่ไข่อยู่ไหน
ปลาหลังหัวแล้ว
เมื่อนี้ พญาน้องมาอยู่ ลุยกลุ่ม
อะไรแบบ
ข้ามสะดวก
หมูอิ่มเป้าเพิ่มเข่าได้เด้อ
ฮะ
หมูอิ่มก็ตักเข่าอีก
กูหลอกซองออกมา
ข้าวนี่แบบนี้
นอนเอาไปตัวมัน
นั่นแหละ
งัดพลังงัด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 
อร่อย
ฟ้าเลียจอนพี่น้อง
ไล่สด
ฮะ
เอาเลยค่ะ
เอาข้าวไปอีก บอกว่าป่ายังอยู่
เอ๊ะ
จะเป่าตัวเองเลย
อย่าขัดตัวเองอย่าขัดอย่าขัด
เอาสิเอาสิฟ้าเดี๋ยว ที่มันหมดแห้ง
ใหญ่ไป
จะกินอาหาร
เบิ้งแซ่บคักแซ่บ
นี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อ
กินไก่เนาะ
จบคลิปเว้งเท่านี้นะจ๊ะพี่น้อง
หัวเอง
ฝากกดไลค์กดติดตามสมอมเลยเด้อจ้า
ในความ
ไปที่ท่ายมองเห็นงานอะไรพี่น้องมึง ช่วงนี้ขายบดี
กินกับไข่
ขายบดีรักเหรียญโทรศัพท์
เห็นว่ามันกินหมดเป็น
ที่ถ่ายมองเห็นงานให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะเพื่อนๆที่มองเห็นงานกันนะจ๊ะ แต่ละวัน
กินกันตะไคร้เยอะๆในที่มัน
อร่อย
ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ กิน ทำความสะอาดกลับบ้าน กินทำความสะอาดกลับบ้าน
ถุงนี้คนนี้ต้องใส่ตรงนี้ถูกไหม
อ่านคอมเมนต์ด้วยนะอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ
ถือว่าผ่านนะกินเมนูนี้นะ
อืม
ไม่ยาก
จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าแต่หม่อมก็จะไปกินข้าวก่อนบัดนี้
มึงจะงั้น
บ๊ายบายจ้า
แม่ยังเหลืออีกนะ